สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนทำพื้นหลัง 4 แบบนะคะแบบที่1นะคะเราก็จะเป็นแบบ พื้นหลังสีดำแล้วเพิ่มเป็นสีรุ้งนะคะแล้วก็เก็บรายละเอียดที่หลังโดยใช้เป็นตัวน้อยนะคะอันที่2นะคะจะเป็นสีพื้นหลังสีดำนะคะแล้วก็เติมรูปภาพตาม ในคลิปเลยนะคะเราขอเลื่อนมันลงมาไว้ข้างล่างนะคะเพราะว่า อันนี้ เราต้องทำการแก้ไขเพราะเดี๋ยวมันจะเป็นสีดำแบบ2อันติดเราคิดว่า มันจะทำให้งงได้นะคะอันต่อมานะคะจะเป็นสีรุ้งนะคะ ที่เรามีภาพเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็เพิ่มตัวแบบนี้ตามภาพเลยนะคะ อันต่อมานะคะมันจะอยู่อันที่2นะคะเราก็จะเรียกอันที่2นะทุกคนแล้วก็จะระบายสีตามใจชอบแล้วกดแปรงหัวกลมโค้ง ใช้เป็น ตัวบัตร อะไรวะลืม เป็น ตัว ทำรอยเปื้อนนะคะแล้วก็เพิ่มน้อยก่อนจะจากกันไปเราก็ขอฝากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ